ป่าแถบนี้ถือว่าประวัติความเป็นมาบ่ธรรมดานะทุกคน ถ้ามาเคยมีคนมาฆ่าตัวตาย ป่าแถบ นี่ก็น่าจะเป็นรถชาวบ้านนะทุกคน เขามาหาอยู่หากินเนาะ ของอยู่ของกินเขาครบ มีส้มผักเสี้ยน หมากม่วง มีแจ่ว มีหยัง นี่แหละอยู่เขตใกล้ตัวเมืองเนาะ วันเสาร์วันอาทิตย์นี่แม่นละ อยู่ในป่าในดงคนเต็ม อ่ะ ทักทายสบายดีคือเก่าเนาะ ทักทายสบายดี มื้อนี้เข้าป่าคือเก่าทุกคนนะ มาหาอยู่หากินคือเก่าเนาะ แต่ว่ามามื้อนี้เมือค่ำ หากะเลิกเวียกเนาะ จักสิหมานหรือบ่มื้อนี้ พอตามเส้นทางมานี่ ฮอยรถชาวบ้านมาหลายเนาะ เพราะว่าเขาวันเสาร์วันอาทิตย์ เขาพักเวียกพักงาน เขามาหลิ้น เขามาหลิ้นป่าหลิ้นดง ดินก็แห้งก็แล้งป่าเดียว จ้ะ ฮ้อนพี่น้องเอ้ย มีหน่อไม้หน่อมัน ธรรมชาติบ่ให้เว้าเลยพี่น้อง อากาศเย็นสบาย ว้า เห็นแล้ว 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 หน่อไม้เห็นแล้ว พี่น้อง หมานแล้วพี่น้อง มื้อนี้ ถือว่ามาบ่เสียเที่ยวมื้อนี้ อันนี้แหละเขาว่าเอิ้นอาหารประจำฤดูเนาะ ปีหนึ่งกินเทื่อเดียว อาหารธรรมชาติ เจ้า มาแล้ว หน่อบักใหญ่ ยังอีกหน่อหนึ่งพี่น้อง อีกหน่อหนึ่ง ถือว่ากอนี้มีหลาย หนึ่ง เอาไปแล้วสองหน่อ หน่อที่สาม หน่อที่สี่ มีสี่หน่อพี่น้อง จ้ะ ไปเมื่อก่อนบ่ได้ บ่หมาน เนี่ย หน่อไม้ใหม่ ชึบ จ้า แกงแซ่บๆ พี่น้อง สามสี่หน่อเข้ากอเดียว นี่เป็นสายน้ำโดนพี่น้องเอ้ย สายน้ำโดน ทางพี้เป็นบ้านธาตุเนาะ เอาขึ้นไปเทิงพุ้นบ้านท่าแค ถือว่าสุดยอดเลยบรรยากาศ ถือว่ายามนี้ฤดูนี้น้ำนี่แห้ง อันนี้นี่หากะขึ้นพี่น้อง เพราะว่าระยะ 2-3 มื้อนี่ฝนตกเนาะ จ้ะ ไปทางไหนต่อพี่น้อง บรรยากาศสุดยอดเลยเนาะ มาตั้งแคมป์ไข่ ตั้งแคมป์นอนป่าสุดยอด สิได้ขึ้นจากพี้บาด หน่อไม้ก็บ่ค่อยมี เลาะอ้อมทีปอ้อมแดนพี่น้องเอ้ย โพดว่าอึดละหน่อไม้ ไม้ทางบ้านข่อยมันนานออก เดี๋ยวน้องก็ปอดกระแปดน้อย หายากหน่อไม้ มีแต่ฮอยเขาสับ ป่าแถบนี้ถือว่าประวัติความเป็นมาบ่ธรรมดานะทุกคน ถ้ามาผู้หนึ่งผู้เดียวก็สิบ่กล้า เพราะว่าเคยมีคนมาฆ่าตัวตายเนาะ ป่าแถบ ถือว่าอีกอย่างคนก็สิบ่ค่อยเข้า ถ้าคนมาเขาก็สิมาหลายคน เขาบ่กล้ามาผู้เดียว ฮ้อน ฮ้อนเอาหลาย สิได้กลับแล้วทุกคนนะ พอได้หน่อไม้แกงแลงเนาะ หน่อใหญ่ๆ พอได้แกงแลงกลับก่อน ขอขอบคุณขอบคุณเนาะ พี่ๆน้องๆที่ติดตามรับชมตลอดมาเนาะ เอา บ๊ายบายทุกคน